สวัสดีค่ะ เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดให้ลูกค้าได้จับจองกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อ MAMETORA นะคะ หรือหรือว่าเรียกอย่างว่ามิตซูบิชินะคะ เอส อาร์ วี สอง ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะคะ ห้า แรงเพลาทดกำลังค่ะ คันนี้ใบพรวนเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยกชุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตบมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นพรวนดินนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็คือจะว่างนะคะ แล้วก็ถ้าตบไปตรงนี้ก็จะเป็นสาดดินเกียร์หนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสาดดินเกียร์สองค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะโรตารี่ก็จะปั่นอยู่กับที่นะคะ รถจะไม่เดินนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือรถเดินนะคะ แต่ว่าโรตารี่จะไม่หมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ คันนี้สีเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็โช้คค่ะ โช้คอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดสวิตช์ค่ะ สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ข้างหน้าค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ โช้คนะคะ ให้เนี่ยแนะนำนะคะ ให้โช้คช่วงเช้าหรือว่าการติดเครื่องครั้งแรกนะคะ เราจะมาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ที่บีบอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือปรับสูงต่ำค่ะ แล้วก็ส่วนอีกข้างนึงก็จะเป็นหมุนแฮนด์นะคะ เราจะไปหมุนตอนที่เราสาดดินค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คลัตช์นะคะ หรือว่าลูกเตะสายพานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบพรวนดินกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ระบบเกียร์นะคะ จะเป็นหนึ่งเกียร์เดินหน้า สามเกียร์ถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเข้าโรตารี่ค่ะ ดึงขึ้นสุดนะคะ แล้วก็ปัดมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงลงนะคะ แล้วก็ปรับมาตรงนี้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าฝุ่นเยอะนะคะ แฮนด์สามารถหมุนได้รอบเลยนะคะ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าค่ะ ใบใหม่นะคะ ก็จะพรวนสาดได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบสาดดินกันบ้างนะคะ ยกกระบังขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของโรตารี่กันนะคะ ว่าจะกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าฝุ่นเยอะนะคะ อันนี้คือการสาดซ้ำรอบที่สองนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่พอใจในรอบแรกค่ะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างในการสาดดินกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็ส่วนความลึกนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ มันอยู่ที่เราปรับล้อนะคะ ก่อนจะส่งนะคะ ทางร้านก็เช็คระบบแล้วก็ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ